โอเคครับ
มาสเตอร์หนูไม่มีกระดาษร้อยปอนด์อ่ะ
ไม่เป็นไรครับใครไม่มีกระดาษ100 ปอนด์ก็ใช้กระดาษธรรมดาก็ได้กระดาษ A4 แบบนี้ก็ได้อันนี้ที่มาสเตอร์ให้ดู
กระดาษร้อยปอนด์ ผมไม่รู้จักกระดาษร้อยปอนด์
คือ กระดาษป๊อปหนังสือ pop-up
แบบนี้ใช่ไหมที่หนูชูเหมือนแก๊สมันไม่แบบนี้
ใช่แล้วใช่แล้วแบบนั้นเลย อันนั้นวิชาอะไรอ่ะ
แก๊สมันไม่
อันนี้ใครสอนทำ
เราจะกัด
ใครสอนทำครับอ๋อแม่เหรอ
แม่
ดูนะครับอันนี้คือกระดาษหนังสือ pop-up นะครับก็จะมีรูปตัวการ์ตูน3มิติเวลาเราเปิดขึ้นมาแต่ว่าเราจะทำหน้าเดียวพอไม่ต้องทำหลายหน้านะ วิธีทำคือ เราจะเตรียมกระดาษ2ขั้นตอนนะครับขั้นตอนแรกคือวันนี้เราจะวาดภาพตัวการ์ตูนแล้วก็ค่อยตัดออกมาเป็นตัวการ์ตูนแต่ว่า กระดาษที่เป็นพื้นหลังเนี่ยคือ นะคืออันนี้เนี่ยเขาจะเป็นกระดาษ100 ปอนด์หรือว่ากระดาษที่แข็ง เราจะแยกกันนะครับ ให้พับครึ่งมาแล้วก็วาดภาพพื้นหลังเหมือนกับเราวาดภาพระบายสีธรรมดาแต่ว่าเนี่ยมันจะเป็น3มิติ ให้เราวาดพื้นหลังก่อนแบบนี้ มีท้องฟ้ามีพื้น
กระดาษร้อยปอนด์เพื่อนรู้บอกเลยทำยังไงก็ยาก
ไม่ยากไม่ยากไม่ยากเดี๋ยวเราไปทำพร้อมกัน ข้างหลังให้วาดแค่พวกฉากหลังเช่นภูเขาท้องฟ้าข้างล่างก็คือพื้นเห็นไหมมันจะพับ2อย่างอย่างเช่น มันเป็นแบบนี้พับ2ฝั่งข้างบนเราก็ทำเป็นพวกท้องฟ้าหรือว่าฉากข้างหลังส่วนข้างล่างเราก็ระบายสีเป็นพื้นก้อนหินอะไรเงี้ย ส่วน ที่เราจะมาทำกันวันนี้ก็คือพวกตัวแกะต้นไม้รถอะไรพวกนี้นะ แต่ว่าเราจะมาทำในหัวข้อสัตว์ป่า ปึ๊บ อันนี้เป็นอีกมุมนะครับเป็นมุมที่ฉายจากข้างบนเห็นไหมว่า พื้นข้างหลังเนี่ยมันจะมีกระดาษโผล่ออกมาเป็นแบบนี้เห็นลูกศรใช่ไหมมันจะโผล่ออกมาเป็นอย่างนี้ ก็คือมันจะเด้งออกมานะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราค่อยมาทำฉากข้างหลังเดี๋ยวสัปดาห์นี้ให้วาดตัวการ์ตูนก่อนเราจะวาดเป็นตัวการ์ตูนอะไรกัน
จำหมุนอ่ะ
ฮะ จอหมุนหมุน เน็ตมาเลยดีเปล่า
เห็นแล้วว่าตัวอะไรก็ได้ใช่ไหมมาสเตอร์
ใช่ครับแต่ว่ามาสเตอร์ให้หัวข้อคือสัตว์ป่า ต้องฝึกวาดพวกนี้ไหมต้องฝึกวาดพวกนี้เปล่า
สัตว์ป่า คือของหนู ผมว่าเลยเป็นเลยสัตว์ป่าว่าได้ป่าเป็นอ่ะ
โอเค สำหรับใครที่วาดไม่เป็น
ได้แก่ป่าเป็น
สำหรับใครที่วาดไม่เป็น
มันเป็นแบบบ่อแล้วก็มีปลาได้แล้วผมมีบ่อแล้วก็มีปลา มีบ่อมีปลามีจระเข้
กิติภูมิปิดไมค์ให้มาเลิกก่อนนะ
วาดคนได้ไหมมาสเตอร์
ใครที่วาดไม่เป็นนะครับ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง สำหรับใครที่วาดไม่เป็นเดี๋ยววันนี้เราจะฝึกวาดสัตว์พวกนี้ก่อนประมาณ 8-9 ตัวนะครับ ฝึกวาดสัตว์พวกนี้ก่อน ใครเอากระดาษมาเตรียมกระดาษมาเลย1แผ่นเราจะวาดทั้งหมดเนี้ยไม่ต้องวาดตัวใหญ่มากนะให้มันเหลือพื้นที่ ให้มันเหลือพื้นที่สำหรับตัวอื่นด้วย เราจะมาเริ่มจาก
มาเสื้อปั้นอะไรอ่ะ
สุนัขก่อนเลยอันนี้เริ่มจากสุนัขก่อน วิธีวาดทุกคนพร้อมหยิบดินสอแล้วก็กระดาษมา วิธีวาดง่ายๆนะครับมาสเตอร์จะสอนวาดสุนัขพวกสัตว์เนี่ยพื้นฐานก่อนวิธีวาดขั้นตอนแรกก็คือให้เราใช้ดินสอเนี่ยวงรีไปเรื่อยๆแบบนี้ ไม่ต้องวงยาวนะ ไม่ต้องวงเข้มไม่ต้องวงเข้ม วงอ่อนๆพอ
มาตรงหรือทำแบบทำตรงหรือทำแบบนอนครับ
หลายๆรอบ
ถ้าแบบเฉียง
ตั้งหรือนอนก็ได้ครับแนวตั้งแนวนอนก็ได้ ทำเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้ทำเป็นวงรีแบบนี้ ปึ๊บวนไปเรื่อยๆวนจนกว่าจะกลมเริ่มเลย เริ่มวง พร้อมกันเลย ค่อยๆวงนะ
หรือวงตรงกลาง
ให้มันเหลือพื้นที่ไว้ตัวอื่นด้วย มันจะวงใหญ่มาก
มาสเตอร์ใช้กระดาษ A4 ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอ้
อย่าเพิ่งใช้กระดาษ100 ปอนด์นะอันนี้เราใช้กระดาษ A4 ธรรมดา
ลบลบลบ
ออมสินออมสินเปิดกล้องด้วยออมสิน
ใช่เปล่า
เล็กไป <laughs> เล็กไปไหนเดี๋ยวตอนจริงเดี๋ยวไหนค่อยขยายก็ได้ตอนนี้ก็ ลองร่างภาพไปก่อน ต่อมานะครับขั้นตอนที่2
มาสเตอร์รูปไปก็ได้เหรอ
ใช่แต่มาสเตอร์ให้ฝึกวาดภาพสัตว์ก่อนเผื่อใครคิดไม่ออกก็เอาสัตว์พวกนี้ไปใส่ ต่อมาก็ทำหัวให้มันแบบนี้
หัว
เอามาหัวแล้วนะมาสเตอร์ไปหัวแล้วนะ สังเกตว่า
คือ
มาสเตอร์จะ ไม่ทำอุ้ย
มาสเตอร์หุ่นยนต์เอเลี่ยนเลย อ้าว
สังเกต
ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ แม่งยังไงผมว่าคนเขินเปล่า
ว่ามาสเตอร์จะไม่วงทีเดียวไม่มีเส้นเดียวเห็นไหมมาสเตอร์จะวงหลายๆเส้นเพื่อให้มันกลมที่สุด
โอ้ครับป้าแบบนี้ได้ไหม ทำตรงลูกและตรงเส้นด้วย
ได้
ใช้ปากกาเขียนเหรอ แม่ว่า ใช้อะไรเขียนก็ได้ผม
ใช้ดินสอครับ
ยกเว้น
ใช้ดินสอ
อ้าวเราแค่ทำอะไรแบบ เอ้าหน้าตัวมันใช่ปะ นี่คือตัวของเพื่อนใช่ปะ ตัวของหมาใช่ปะ
ใช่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 
มาสเตอร์ค่ะมาสเตอร์ไม่กลับด้านนะมาสเตอร์มันกลับด้านนะมาสเตอร์มันกลับด้านอ่ะ
อะไรกับด้านครับ
อันนั้นตัวหมามันกลับด้านอ่ะ
ของมาสเตอร์เหรอ
ตัวหมามันกลับด้านอ่ะ
กลับได้ยังไง
เห็นตัวหมากลับด้านอ่ะ เห็นมันอยู่ข้างบนอ่ะเดี๋ยวดูมันนะ ดูให้เขา
ไหน ไหนเปิดให้มาสเตอร์ดูหน่อย
เนี่ยทุกคนเห็นไหม
กลับได้ยังไง
ไม่เห็นจะกลับด้านเลยลองพลิกโทรศัพท์กลับดู
เดี๋ยวมันกลับด้านจริงๆ
ไม่ อยู่ข้างบนอ่ะรู้อะไรเห็นเปล่าเลยอยู่ข้างบนอ่ะ
มันกลับด้านจริงๆเดี๋ยวมันกลับด้านจริงๆด้วย
เสียงใคร
มันกลับด้านมันอยู่ข้างบนตัวหมามันอยู่ข้างบน
เองก็ลองพลิกโทรศัพท์
ตัวหมามันอยู่ข้างบน
โอ้
ปิด
ย
เอาเสร็จแล้วก็ใส่หูพร้อมกัน
หมาที่หมามันหันหน้าลง
หนูทำหางมันแล้วนะ
เราด้วยเองหรือว่าที่มันก็ว่า
ตัว
เปล่า
เอาฟุกเองเอาเชือกไปผูกขาหมามันก็อยู่ข้างบนนะสิ
ไงอ่ะ
มันต้องพับก่อนไม่ใช่เหรอถึงจะว่า
อะไรครับ
อันนี้พับไปก่อนใช่ไหมอันนี้ว่าก่อนใช่ไหม
ไม่ยังไม่ต้องพับอันนี้เราจะทำแยกเราจะทำตัวสัตว์ก่อนส่วนพื้นหลังเราจะทำอีกแผ่นหนึ่งคนละแผ่นนะ มาสเตอร์มีหูกับหัวแล้ว
มาสเตอร์หนูวาดหมาเสร็จแล้วนะ เห็นก็วาดไปอีกหมา
ไหนใครเสร็จแล้วเปิดกล้องแล้วก็ชูให้มาสเตอร์ดูหน่อย ดูว่าถูกหรือเปล่า
ว้าวไปเสร็จแล้วอ่ะไปเสร็จว่า
ไหนใครเสร็จแล้วโชว์สิ
อันนี้มันไม่ถูกเลย
ใครเสร็จแล้วโชว์
แต่หมาไม่เหมือนกันเลยอ่ะมันเหมือนกัน เสื้อลองป้าแบบหัวเด้งนี่
ครูครับของหนูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ไม่ค่อยสวยเดี๋ยวค่อยไปฝึกใหม่ทีหลังครับ เดี๋ยวมาสเตอร์จะบอกวิธีขั้นตอนเฉย
ว่าเหมือนข้างอยู่ข้างบ้านเลย
ให้เราวาดโครงร่างก่อนนะ
ของหนูอ่านไม่ให้เราใส่หน้าก่อน
โอเคมีแค่นี้แล้วค่อยเติม
แล้วก็ทำหาง โอเค
ใครเปิดเพลง
หนู
ใครเปิดเพลง
ว่าหมาเลยนะไปสีไหม
มันไม่เหมือนหมาเท่าไหร่เลยอ่ะ
เดี๋ยวให้เราร่างก่อนแล้วค่อยระบายสี
คิดว่า ต้องเหมือนนะ
โอเคโอเคโอเค
ตามันหนูไม่รู้จะว่ายังไงดีตา หนูก็ได้ทำตา
ตาก็วนแบบนี้เป็นวงรี
ทำตาให้หนูหน่อยทำตาให้หนูหน่อยทำตา
นี่
หนูคิดว่ามันตัวแสบประหลาดไปแล้วเนี่ย
ใครพูดเสร็จก็ปิดไมค์ให้มาสเตอร์หน่อยนะ
หนูว่าตัวหมาได้แล้วแต่ว่าตามันอะหนูว่าไม่ปรี๊ด
มันใช่แบบนี้ใช่เปล่า
หมาเนี่ย
ไหนทำไมปากมันใหญ่กับหัว
ตามันตาโบมากแล้วทำตาได้ไงอ่ะ
ไหนดูนะ ไอ้ตรงข้างล่างเนี่ยมันจะไม่เป็นสามเหลี่ยมมันจะเป็นยาวๆแบบนี้
ทีเข่าลาย
กิตติภูมิลองเปิดปิดไมค์ให้มาเซอร์เลยแบบไม่ต้องเปิดเพราะว่าเสียงหนูมันเข้าบ่อยมากเลย อ่ะ
นี่
หมาเราเสร็จแล้วนะ
ต้องระบายสีไหม
เดี๋ยวค่อยระบายครับ
เอาสีไหม
เดี๋ยวค่อยระบายตอนจบครับ
สวยไหม
โห
หมาหนูเป็นสัตว์ประหลาดไปแล้ว
ออกการวาดใหญ่จัง
แต่คนที่ไม่ว่าเป็นหมาไม่เก่งอ่ะวาดได้แต่เอามือ
มา
มาเนี่ยหนูวาดได้อยู่ตามวาดอย่างอื่นได้ไหมอ่ะ
ต่อมาครับ
วาดได้ไหม
ไปที่แมว
ก็วาดแล้วก็อยู่ตา
มาตัวต่อไป
เนี่ย
ตัวต่อไปตัวต่อไป
โอ้แมวหน้าเดียวกันเลยได้ไหมอ่ะทำไมหัวมันเหมือนกาแฟจัง วาดหน้าเดียวกันเลยได้ไหมอ่ะ
วาดหน้าเดียวกันไปเลย
มันว่างอยู่อ่ะ
หน้าวาดหน้าเดียวกันไปเลย
อะไรที่บ้าน
แป๊บนึงนะ อ้าวตอนนี้ทุกคนฟังเสื้อนะ สมมุติว่าเรามีกระดาษ
นี่ได้ไหมหนูว่าจะเปิด
โอเค อะไรอ่ะปลาหมึก
ระเบิดเห็นไหม
ตอนนี้เรามีกระดาษหนึ่งแผ่นฟังเสื้อนะเรามีกระดาษหนึ่งแผ่นวันนี้เราจะฝึกวาดภาพตัวการ์ตูนไป ฝึกเฉยๆเต็มหน้ากระดาษเสร็จปุ๊บ วิใครเปิดเพลง กุลธิดาปิดไมค์ให้เสื้อหน่อย
เก่งวะ
เสียงเพลงบ้านใครเนี่ย
มันเสื้อหัวกับตัวมันเหมือนแซนด์วิชเลย
อ่ะพอเราวาดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะมาตัดกัน
มาเสื้อวาดอย่างอื่นได้ไหมอ่ะ
ได้
เหมือนทาโก้
แต่อันเนี้ยมาสเตอร์ฝึกสำหรับคนที่เขาวาดภาพไม่เป็น
วาดแมวไม่เป็นฉันก็ต้องทำไป
อ่ะมา เริ่มแมวแล้วนะ แมว ให้ทำเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้
ว่าไงเสร็จแล้วไม่ใช่
ให้ทำเป็นครึ่งวงกลม
อ่านว่าเลย เรียกว่าไงเสร็จแล้ว ครูมาสเตอร์คะหนูจะให้ดูแต่ เหมือนนิดเดียวอ่ะเล่นเก็บก็
ทำเป็นครึ่งวงกลมซ้อนกันสองอันแบบนี้
โดเรมอนได้ไหม
ได้
โดเรมอนเป็นแมว
ได้
โดเรมอนโปเกมอน เองว่าเป็นว่าแมวสีฟ้า แมวสีฟ้าก็สวยสวย
อ่ะ สามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่หูลงไป
เราก็เหมือนกับไม่พูด
แล้วก็เติมตา
บางทีเพราะว่าไม่เก่งบางทีเพราะว่าอย่าเพิ่งร้อง
วงกลม
มาสเตอร์ต้องส่งไหมอ่ะไม่ต้องส่งเนาะ
วันนี้ไม่ต้องส่ง
โอ้ไม่ต้องส่งครับ
เดี๋ยวเพิ่งเข้ามาแล้ว
ใช่ลูกค้าที่มันบอก หางใหญ่เกินไป หางมันใหญ่เกินไป
มาสเตอร์มันไม่เหมือนแมวเท่าไหร่เลยอ่ะ
มันเป็นแ
เพราะมันเหมือนแบบ
มวการ์ตูน
เราว่ากูเขินมาก
มันไม่เหมือนแมวเท่าไหร่ มัน
แต่ประหลาด โอ้มันเหมือนแบบสัตว์ประหลาดข้างบ้านที่อยู่แต่อันนี้
กิตติภูมิ พูดเยอะมากเลย
มันต้องมาสวยเลย
ไม่ใช่เขาผ้ามาถูกเปล่า
เอาต่อมา
อันนี้เสื้อหนูว่ายังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของแมวบ้านหนูเลย
แมวผ่านแล้ว
ได้แล้ว ตั้งได้แล้ว
มาปูปูปู
พ่อป้ามันคิดจะถึง
ปูแล้วปูแล้ว
เดี๋ยวมาสเตอร์ยังวาดไม่เสร็จเลย
ไม่ทำผิดเลย
โอ้
เอา
อยากไปผม
ไปแล้วไม่เสร็จ
ตะโกนทำไม
ทำไม่เสร็จเลยค่ะ
ตะโกนทำไม
ไปแล้ว
ว่าเสร็จแล้ว
แมว แต่แมวไม่ได้หัวแมวหรอก
ไม่
เหลือหาง
ยัง เนี่ย
ที่เราเคยบอกว่าแมวได้แบบนี้ มันเกี่ยวมากกว่าเนี่ย
ปูแล้วปูแล้วไปปูแล้วนะ
ไหน
ให้วาดเหมือนข้าวปั้นแบบนี้ใครเคยกินข้าวปั้นญี่ปุ่น
น้องมาสเตอร์
สามเหลี่ยม
มาชมพู
เป็นปูไปปู
สามเหลี่ยมโค้ง
โอ้ปู ถ้าเกิดมาทำแบบนี้มันจะเป็นแบบสามมิติ เพราะว่าตัวเล็กคอ พื้นที่มันไม่มีคัน ถ้าเกิดมันทันมันพอถ้าเกิดมันทันมันไม่พออ่ะ
ปูง่ายมากแค่เติมตาลงไป
อ่ะรู้ว่าเส้นของแมวคือ
ยืนจำจะ
โอเค
พูดด้วย
เสียงอะไร
บ้าน
อะไรอยู่ในบ้าน
ใครทำอะไรหรือเปล่า
ทำ ใครบอกว่าอยู่ในบ้านแล้วน่าเบื่อ
ไอ้น้องมันเจ้า
ก็เธออยากปิดไมค์ให้จังเลยอ่ะ
มาเซอร์ครับวาดอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
มันปิดไม่ได้อ่ะ วาดอะไร
แต่เป็นหมวดสัตว์
มาก็ได้ครับมาก็ได้
ก็ได้ครับแต่มาสเตอร์จะฝึกสำหรับคนที่วาดภาพไม่เป็นแล้วก็ คิดไม่ออกว่าจะทำภาพอะไร แต่ว่าสัปดาห์หน้าเราจะทำภาพ
คิดไม่ออก
สัตว์ป่าหรือว่า ทะเล
เฮ้ยการปู
ปวดวัดด้วยวัด
หน้าบุหรอก
ให้เราดูก่อนนะก่อนที่จะวาดเนี่ยเราจะต้องตัดมันด้วย
เหมือนเลยอ่ะตื้อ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  กุ้งหรือปลาโกโก้เนี่ย
กิติภูมิ ลองห้ามเปิดไมค์ตัวเองก่อน เสียงหนูเข้าทุกชั่วโมง โอเค
เสร็จแล้ว
โอเคครับ
เสร็จแล้ว
โอเคครับ เติมขามันลงไป
มาเตอร์สวยไหม
สวยมาก
มาเตอร์เสร็จแล้ว
เฮ้ยอย่าพึ่งนะตอนเนี้ยมาสเตอร์ยังบอกว่ายังไม่ต้องระบายสีแต่ถ้าใครระบายสีแล้วจะต้องตัดออกมาด้วยนะตัดท้ายชั่วโมง เดี๋ยวค่อยตัดเดี๋ยวค่อยตัด
ยังไม่ได้ระบายสีอ่ะ
อย่างนี้
มาเสร็จแล้ว
ไม่ได้ว่าเลย
ระบายไปแล้วไม่เป็นไร เอาไว้สวยที่สุดนะก่อนที่จะระบายสี
ไม่น่าว่าเลย ป่า
ต่อมาปลา
หนูว่าสวยที่สุดประจำอำเภอแล้ว
โอ้ยประจำอำเภอซะด้วยเอา
โอ้
ง่ายสุดคือวงกลม
เป็นรองหัวหน้า
มาเลย
เอ็งไปประกวดอะไรเป็นเพื่อนถ้าใจเอ็งก็สวยขนาดนั้น
ประจำจังหวัดในบ้านตัวเอง
จังหวัดเอ็งมีจังหวัดอะไรบ้าง
ไอ้นี่มันชื่อเล่นชื่ออะไรนะจิติภูมิ
จังหวัดเขมร
ดื้อๆเนี่ย
ไอ้ที่เอ็งไปแข่งมาไอ้แกรู้นะ
ชื่อภูมิ
ที่เอ็งไปแข่งมา
ภูมิ ปิดไมค์
เขมรจะว่าอะไรก่อน
ว่าอะไร
ว่าอะไรก็ว่าเถอะ
ต่อมานะครับครึ่งหนึ่ง
ลาย
ปลา
แต่หนูอยากวาด
ปลาแซลมอนวาด
แม่เป็นคนอยาก อะไรว่ากระดาษมา
แล้วมันก็น่ากินด้วย
กระดาษ ไอ้อันนี้หนูวาดเล่นด้วยก่อน
ก็คือเจอด้วย เสร็จแล้วครับ
เห็นไหมว่า
หนูว่าไม่ค่อยเหมือน
ขอลอง
เรา
วาดไม่สวย
นี่
วาดแมวไปแล้วว่า
ตาขึ้นบก ตกเลยหาแล้วก็ปูแล้วก็ ชีวิตดูไม่เคยทำ
ต่อไปก็เต่า
วิชาอื่นเขาให้เราฟังอย่างเดียวกันใช่ไหมเนี่ย
ฉันทำด้วยเลย
ไม่เหมือนขาคุณเลยว่ะ
โอ้ย
หนูทำเหมือนมาเซอร์เป๊ะๆเลย
เป๊ะๆเลย
เองก็ลองเองลองมาเซอร์ไง
อันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะเอาภาพอะไรนะ
สวย
บ้านที่
นาอากาศ
มีคนนอนตอน
บรรทัดบรรทัดของมันเหลือหน้าของมาเซอร์บรรทัดของเหลือหน้า
เสร็จแล้วมาเตอร์
มาเซอร์ทำอะไร
มาสเตอร์ให้ฝึกวาดภาพ
โอ้มีสิงโต
สัตว์ป่าครับ
มีผีเสื้อด้วยมีหมีด้วย เต่าด้วย
ต่อมาเต่ามา ครึ่งวงกลม
ไปไหนอ่ะ ก็เอากระดาษ A4 แล้วก็เขาจะทำมาให้ กระดาษ A4 แล้วเขาจะเปิดมาทางการเรียน
ครึ่งวงกลม
กระดาษ A4 ยางลบบางชั้นดินสอ
อุ้ยใครคุยไม่หยุดเลย เสียงแทรกตลอดเลย
เฮ้ยกระดองเต่า
เสียงแทรกทั้งชั่วโมงเลย
ชอบ สองคน กระดอง
เอามีวาดง่ายมากเลย
ลองวาด
โอ้โหแต่หัวยากมากเลย
เต่าง่ายมากเลย ครับ อะไรอะไหน
โดราเอมอน
ดู
ตัวอะไร
ทำไมมันเป็นสีเดียวอะ
โปเกมอนโปเกมอน
นี่มีสีฟ้า
แค่ว่าจะเป็นเหรอ
คือ
ลายเราไม่ต้องเอาลายนี้ก็ได้นะ
ตัวอะไรนี่ก็เหลือ
เอาลายอื่นก็ได้
อะไรว่าโปเกมอนโปเกมอนดิกานานา
อยากวาด
อื
โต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 
ม
สวยจังเลยอ่ะ โอ้
เราคิดลายเอาเองได้นะครับ
สวยมาก เฮ้ยกระดองของคอของมันชอบเป็นแบบนั้นเหรอ
โอ้ครับเอาเสร็จแล้ว
เออมันก็สวย
มา
โห
ต่อมา
อันนี้คือหนูเกลียดมากที่สุด
หมี
ก็คือ
เสร็จแล้วมาเถอะ
หมีหมีหมี
โอ้โหตัวยาวเธอยังทำต่อไม่เสร็จ
เอาเต่าเอาเต่า
ใครเคยว่าแบบเต่าห้าหน้า
กลับไปเต่าก่อน
โอ้มาเตอร์วาดหมีตัวใหญ่ขนาดนั้นกระดาษหนูไม่พอแล้ว ตัวใหญ่
ใหญ่ทำไมล่ะว่านี่
เอาก็ วาดข้างหลังต่อ
ไม่ ใหญ่ เป็นไปขนาด ทำอะไรใหญ่ร้อน แล้วจากนั้นก็เอาแล้วเรื่องเรื่องเขียนทำไม่เสร็จเลย
วาดไปเรื่อยแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าวาดไปเรื่อยแล้วอ่ะ
ตามไปผู้ทำสวย
เร็วมากละ
กูบอกว่าเอาอย่างแบบนึงสามมิติ
เรียบร้อย มีที่
สามวิธีวิธีการดู
มาเชื่อทำแบบนี้เป็นเปล่า
อืม
ทำแบบนี้เป็นเปล่า
ไหน
เป็นค้ามาเซอร์
ออนไลน์
เป็นค้ามาเซอร์ เซอร์เป็นแบบ
มาเชื่อทำแบบนี้เป็นเปล่า
จับ
แบบไหน
มาเซอร์คะ
ท้าหนูเป็นลูกศิษย์เลย
มาเซอร์ทำแบบนี้เป็นเปล่า สอนมือได้
เป็นหมดอะแต่ไม่ทำ
ไม่ เดี๋ยวว่าผู้ชายยันหัวโค้ง โอ้โห ใจ
เอาสิ่งที่หนูว่าเธอเปิดนะ
ถามจริงมาสเตอร์หรือว่ามาสเตอร์ตรงนี้เป็นศิลปะที่เยี่ยมยอดมาก
อะไรนะคุณวดถามว่าอะไรนะ
เปิดหน้าไหน
ไม่มีในหนังสือครับไม่มีในหนังสือครับวันนี้เราทำในกระดาษ
เปิดหน้าไหนอะไรล่ะเขาให้ตัดสินใจ กระดาษ A4 ดินสอไม้บรรทัดยางลบ
เราไม่ใช้หนังสือ อืม
สีแล้วก็ทำมาสเตอร์ที่มาสเตอร์ชอบทำให้7-8ตัว ก็หูหนูวาดผิด
มาเซอร์เป็นจากหมีเป็นหมูได้ไหม
ได
จากมันเป็นไงด้วย
้
เอ้ย เป็นหมูเหรอ
แบบนี้
เดี๋ยว
หมูได้ไหม
มาเซอร์หนูว่าเสร็จแล้ว เฮ้ยหมู หมูว่าเป็นได้ไงวะไม่ใช่หมูดิหมา
โอเคประมาณนี้พอเนาะ
หมูมา หมาหมูครับเอ้ามาเซอร์เมื่อกี้ทำไม่เสร็จโอ้โห
โอ้เมื่อกี้ผีเสื้อยังทำไม่เสร็จเลย
ครับ
เอาผีเสื้อด้วยเหรอ
ยังนะ
มาผีเสื้อ ให้วาดวงกลมก่อน วงกลมแล้วก็
อะไร ก็
ทำตัวให้มัน
เดี๋ยวว่าไม่จะว่า มีการสามมิติมีการสามมิติครับ
ส่วนปีกนี่เติมลวดลายให้มันได้นะเติมเองได้เลย
แต่มาเซอร์เสร็จแล้ว
ว่า
มาเซอร์ก่อนไปทุก
เพื่อนไม่ได้พักอะไรเนี่ย
มาเซอร์ค่ะมาเซอร์ค่ะ
นะที่
หนูเสร็จไหน
มาเซอร์หนูว่าเสร็จแล้ววาดกี่ตัว
ค่ะ
มาเซอร์คิดว่าเป็นไงหมูตัว
มาเซอร์ค่ะ
ครับ
มาเซอร์เลยอยากวาดสิงโต
มาเซอร์มันเต็มแล้วอ่ะไม่มาเซอร์มาแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ใช่ปะ
ก็
เนี่ยถูกเขียนผมบรรทัดอ่ะคิดดูผมเขียนผมบรรทัดอ่ะมา
โอ้โห มา
หนูว่า
ของไปเต็มแล้วอ่ะ
หนู
โอ้ย
ผมก็จะเขียนแล้ว
ให้ฝึกวาดเฉยๆนะยังไม่ต้องตัดนะ
ไม่หนูยังไม่ได้ตัด
ไม่
หนูว่าเป็นบรรทัดบรรทัด เป็นบรรทัดแล้วก็ต่อมาข้างล่างต่อมาข้างล่างก็ต่อ ฟังออกไปกับดีดีโน
มาเซอร์วาดกี่ตัว
อยากว่าสิงโต
แป๊บนึงแป๊บนึง
มาเธอ
อยากวาดสิงโตไปด้วยพอกันเถอะแป๊บนึงขอวาดผีเสื้อแป๊บ
มาเซอร์
มาเซอร์วาดตัวไหน
มาเซอร์วาดตัวอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่เซอร์อย่ามองขานะตรงข้างล่างมันนะ
อะไร
อย่ามอง
มาสิงโตแล้วนะ
ไป
จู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 
เอาสิงโตเลยเอาสิงโตเลยสิงโตเลย
สิงโตก็เหมือนแมวแหละ
อันนี้เสียงใครเออาเนี่ย
เอาเลย เอาเลยเอาเลย
เหมือนแมวตรงไหนเยอะเนี่ย เหมือนแมวตรงไหน
แค่ลูกเดียว
ตัวมันเหมือนใช่ไหมเหมือนสิงโต
ลูกภาพสุดท้ายใช่ปะ ลูกภาพสุดท้ายใช่ปะ
จ้ะ มาสิงโต สิงโตทำเหมือนหมีเลย
เหมือนหมีเลยมาซื่อ
สิงโตทำเหมือนหมีเลยวงกลมลงไปนะครับ
แล้วว่ามันวาดคล้ายๆอะไรรู้ป่ะ
อะไรเอ่ย
คล้ายกับ
ใช่
แต่ท่าน
แต่ว่าเราก็วง
ใช่มันเหมือนหมาเลยอ่ะแต่มันมีขน
มาก็ว่า
ออกมา
ตัว
แต่หมีมากกว่านะ
เหมือนหมีกับสุนัขผสมกัน
ตายนี่
ได้ยินแล้ว ไหนเป็นไรไหน เอามาเซอร์จะรู้ไหม
ไปบ้าน
มาเซอร์จะไปรู้เหรอเรียนอะไรกัน
ก็ไป
ซื้อเหรอ หา
ได้ไหม
ใครยังเปิดมาอยู่ สัปดาห์นี้มาเซอร์จะให้ฝึกร่างภาพแบบเมื่อกี้มันจะมีหลายๆตัวเลยประมาณ 7-8 ตัวลงในกระดาษอันนี้เป็นแค่ฝึกนะเสร็จแล้ว เราจะทำจริงๆค่อยเอาไปร่างภาพลงในกระดาษอีกทีนึงก็คือกระดาษแข็งหรือกระดาษ A4 ก็ได้เอาให้สวยกว่าตอนที่เราฝึกร่างนะครับ ให้ เลือกมา 1-2 ตัวหรือ3ตัวมากสุด3ตัวพอนะครับจากนั้น ให้เราแบ่ง
เอาคนที่บ้านเราสองตัวได้ไหมอ่ะ
มาเซอร์ยังบอก
เอาตัวที่ด้วย
มาเซอร์ยังไม่ให้เปิดไมค์เลย อ่ะ เมื่อเรามีกระดาษ 2 แผ่น
เอาเราว่า
แผ่นหนึ่ง
แบตจะหมด
เฮ้ย จะฟังต่อไหมเนี่ย
มาเตอร์เขาไปทาง อื่นได้ไหมคะ
ฟั
ค่ะไม่เปลี่ยนอื่นได้ไหมคะ
งมาเซอร์ก่อน ในกระดาษแผ่นนี้จะให้เราวาดตัวอะไรก็ได้ตัวการ์ตูนหรือว่าสัตว์ตัวเมื่อกี้ก็ได้ที่เราฝึกวาดกันหรือว่าตัวการ์ตูนที่เราชอบโดเรมอนอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าจะต้องตัดมาอีกเพราะฉะนั้นเวลาที่เราวาดตัวการ์ตูนเนี่ยจะต้องคิดด้วยว่าเราตัดออกมาเป็นรูปร่างได้ไหม อย่างเช่นเราวาดรูปคนยากมากๆเลยหรือว่าเราวาดตัวการ์ตูนที่มันยากมากๆเลยแล้วเวลาตัดออกมาเนี่ยมันตัดออกยาก เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะวาดลงในกระดาษให้เลือกการ์ตูน1ตัวหรือ2ตัวใครเปิดไมค์แล้วเนี่ย ให้วาดตัวการ์ตูนที่ง่ายๆนะครับที่ตัดออกมาง่าย1ถึง2ถึง3ตัว พอตัดออกมาเสร็จปุ๊บ ให้ระบายสีก่อนระบายสีเสร็จปุ๊บแล้วค่อยตัดนะครับเอาตัวประมาณเนี้ยประมาณที่เราพับได้ นิดเดียวไม่ต้อง
อยู่ไหนก็ไม่เห็นมาเจอเลย
เห็นมาเซอร์ยัง
เลื่อนหน้าจอไป
เลื่อนหน้าจอไปเรื่อยๆ
ไม่เห็นแต่ไฟ
ดำอ่ะ
เลื่อนหน้าจอไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเห็นเอง เมื่อเราตัดกระดาษเสร็จปุ๊บระบายสีตัดกระดาษเสร็จปุ๊บให้เก็บเอาไว้สัปดาห์หน้าเราจะมาต่อกันนะครับสัปดาห์หน้าเราจะมาทำพื้นหลังกันแบบนี้ ให้เตรียมกระดาษ100 ปอนด์แต่ถ้าใครไม่มีกระดาษ100 ปอนด์ก็ใช้กระดาษ A4 ธรรมดา
มาสเตอร์ต้องส่งไหมอ่ะ
สัปดาห์นี้ไม่ต้องส่งงานนะครับเดี๋ยวส่งทีเดียวสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้มาสเตอร์ให้
เป็นกระดาษแข็งๆใช่ไหมครับ
ครับสัปดาห์นี้มาสเตอร์ให้ไปวาดภาพตัวการ์ตูนแล้วก็ตัดออกมาเป็นตัวก่อน ไม่ต้องตัวใหญ่มาก ตัวประมาณนี้ก็ได้ ใครไม่เข้าใจ เปิดไมค์ถามได้เลย